อร่อยนะ
There's something heartwarming about seeing a sentinel pop off an attack.
รุ่นแย่อะ
I'm your host, Awesome Joey. Make sure that you like, subscribe to the channel, and comment below for a chance at this month's one hundred dollar giveaway via PayPal.
อุ้ย พ่อไอ คลิปเดียวขอโทษค่ะ
ครับมาครับ รอกตกปลามือสองอิคึอิคึครับ test เรียบร้อยครับ เอารอก Sportline เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้สามารถถอดตัว <coughs> ตัวเสียงได้นะครับ ผมก็เลย เอ่อ เห็นนะนะถามว่า ไม่ชอบเสียงผมก็เลยถอดออกให้เลยจบ <coughs> นี่ หมุนกัน ไปอย่างนี้เลย กันกลับได้ทุกล็อกนะครับนี่ ไม่มีปัญหาอะไรกันกับนี่เสียงปกติ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับ ตัวนี้ก็จะมีริ้วรอยทั่วตัวนะครับริ้วรอยของสี เป็น มันจะนั่นนะครับ แต่ข้างในใช้งานได้ปกติลื่น smooth มากนะครับ ไม่มีเสียงสากเสียงนั่นเลยครับนี่ เบรก เบรกเนียนๆเลยครับ อันนี้ เบรกเนียนครับนี่ แน่นหนึบเลย สิบโลก็เอาอยู่ครับเบรกอย่างนี้ ครับ ตัวนี้ไอตัว สติกเกอร์ตรา Daiwa ไม่มีนะครับ กับตรงแขนนี่นะครับ ไม่มีนะครับ มันก็ไม่มีผลแล้วครับ เอาไปใช้งานกัน ขอให้มันนุ่มลื่นอย่างนี้พอแล้วนี่ ไม่ต้องเครียดมาก ไม่ต้องซีเรียสครับ ลื่นๆนุ่มๆอย่างนี้ดีกว่า ไอเรื่องว่าจะเอาไปสะสม เดี๋ยวมีมาให้ครับ ถ้าจะเอาไปสะสมสวยๆก็มี ตัวนี้ spool สวยนะครับ สวยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ เสียงดังครับให้ดู spool นี่ครับ spool ไม่มีริ้วรอยนะครับ spool ใสๆเลยครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับนี่เดินนะเปิดหน้ารอกเปิดปิดแข็งแรงเด้งดึงดังดึกดวบครับ นะครับนี่ ตัว roller ทำงานนะครับ roller หมุนนะครับ roller ยังหมุนนี่เห็นไหม roller สะอาดหมุน อ่าแขน อ่า knob หมุน หมุนลื่นแขนปรับ พับเก็บได้ครับ อืม มีอะไรอีก เดินหน้าถอยหลังได้แล้ว แขนเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้ นะครับอ่าก็ริ้วรอยก็ประมาณนี้ครับ ใต้ท้อง ด้านข้างนี่ครับผม ก็ถือว่าเป็นรอกใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานแต่ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไรนะครับ smooth ลื่นนุ่ม เอาไป ฝากไว้หนึ่งตัวครับ กับ ตัว เอส ที หนึ่งพัน ครับผม ตัวนี้เป็นแกน อ่า เดี๋ยวลืมบอกไป ตัวนี้เป็นแกนข้างในเป็นแกนชั้นเดียวนะครับ อ่า คลิกเสียงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแกน ก็ค่อนข้างใหญ่แหละครับ แต่ เป็นชั้นเดียว อ่า โอเคครับ อ่า ฝากไว้ ครับผม